ผักอบกรอ บ
And his name is John C.
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพ้อกับ Ratty คนงามอีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้บ่มีหยังหลายแต่ว่าสิพามากินผักอบกรอบของพิมรี่พาย แดง ตึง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  มาลองแกะกันเลยเนาะ นี่ล่ะเขาบอกว่าสำหรับคนที่ว่าบ่มักกินผักจังซี้ เขาว่าก็กินได้ว่าซั่นว่ากินเล่นก็ได้เด็กน้อยก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินดีว่าซั่นว่าแต่สำหรับดิฉันนะคะก็มักกินผักอยู่แล้วนะคะ นี่ก็เสียโอ๊ยเก่งยากเนี่ย นี่ล่ะค่ะ ประมาณนี้ก็พอแล้วล่ะจะกินบ่เบิด มาบัดที่นี่เราสิลองมากินเบิ่งมันสิมีอิหยังแหน่ เริ่มแรกเอาอันนี้ก่อน เห็ดหอมเขาว่ามันแซ่บแซ่บว่าซั่นว่าเบิ่งแหน่มันสิแซ่บอีหลีบ่ อืม แซ่บอีหลี กรอบแรง กรอบแรงอีหลีแซ่บได้กลิ่นเห็ดหอม เป็นเนี่ย ถั่วฝักยาว อืม ถั่วฝักยาวแซ่บ แซ่บอีหลี ยังเอฟเลยอะ สงสัยสิเป็นบีทรูทหรือเปล่าบ่แน่ใจมาซิมเบิ่ง อืม
And his name is John C.
แซ่บ กรอบแรง ผ่าน แบบนี้ฟักทอง อืม แซ่บ มันมัน แซ่บแรง บอกเลย ผู้ใดที่บ่มักกินผักเด้อ คันได้มาลองอันนี้เด้อบอกเลยสิติดใจ กินเล่นนี่สุดยอดเลยแซ่บแรง อันนี้น่าจะเป็นมันฝรั่ง อืม กรอบแรงเลยมันฝรั่งแบบดี มะม่วงหิมพานต์ อืม เออออกมันๆยั่วๆแซ่บๆแซ่บอีหลีบ่ผิดหวัง มา อันนี้ล่ะ ไฮไลท์เขาบอกว่ากระเจี๊ยบเขาบอกว่าแซ่บคักว่าซั่นว่าเบิ่งดูสิแซ่บอีหลีบ่ แซ่บ แซ่บอีหลีกรอบแรง อืม อืม ฟิน ฟินมาก เนี่ยบักทัน บักทันก็คือพุทรา อืม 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 แซ่บ กรอบแรง บ่แข็ง อืม ขนาดกัดฟันกินได้ เอ้า เลิศอยู่เด้อค่ะ อืมดิฉันมักกินอันเนี้ย กระเจี๊ยบ แซ่บ ไม่ต้องพูดเยอะ เจ็บคอ แซ่บ
Okay. Yeah.
แซ่บทุกอย่าง แซ่บทุกอย่างอีกอะ ทำ สุดยอด แนะนำ อืม กรอบทำเลย แซ่บ เอาเป็นว่าเด้อค่ะเด้อผู้ใดที่อยากกินกะลองสั่ง สั่งเองเด้อจ่ายเงินเอง แซ่บบอกเลย ผู้ใดที่มักกินผักอยู่แล้วบอกเลยสิเบิ่งกินละครเบิ่งซีรีส์โอ้ยฟินคักฟินฟินแน่อีพ่ออีแม่ค่ะบ่อยากสิเสพบ่อยากสิเว้าอยู่หรอกค่ะมันเจ็บคอค่ะ ไปหามาลองอีหลีติดใจแน่นอน ไปก่อนบ๊ายบาย